จะย่างไป
ไปเอา
สายขาด
มันแย่งมันนี่มันวันเนี้ย
มีไม่ลากเหรอพี่
เป็นกุศลสวดพระอภิธรรมศพที่บ้านทุกทุกคืนที่ผ่านมานะครับ ก็หากบางแม่นว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องไปห้องก็ต้องกราบขอสุมาอภัยโดยเฉพาะการจี้มาทบจี้เสียงดังๆนั่นนะครับนะตั้งเพศเปิ่นบักไข่มีตะไดนะแต่คืนนี่สี่ทุ่มยังเอาอยู่ปึ้งอยู่ปึ้ง <laughs> คนเข้าคนแก่เปิ่นแจ้งนะฮู้ไว้เนอ มันเกิดลำไปครับนะฮะ เอามาห้ามแบบนี้หอมปากหอมคอเอา ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามันอาจจะขาดตกบกพร่องไปนะเสียงมันดังไปพอก็ขอสุมาอภัยนะบางทีเป็นความบ่ฮู้นะแล้วก็ต้องขออภัยกันตัวเอง หากเสร็จจากการประชุมเพลิงแล้วถ้ามาติดอย่างสักอย่างก็ขอทุกท่านไปแวะที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าอาจจะตักตายปลาใสอู้จากันมาใครทั่วไปถึงนะฮะก็ไปแวะกินน้ำเย็นกันที่บ้านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ ทั้งขุนตาลก็ดีตางน่านก็ดีนะครับพี่น้องมากันตำบลหนองของนะครับนะ ครับที่สุสานแห่งนี้นะครับ ก็อยู่กันหลายหมู่บ้านนะครับ เพราะนั้น ก็ได้ใจกันบ่อยๆนะ เป็นบ้านสุดท้ายหลังสุดท้ายของหมู่เฮาทั้งหลาย <laughs> ไผบอกพ้นสักคนนะครับ ขนาดว่า น้องเดียวนี่อายุสามสิบปลาย เปิดจากครอบครัวไป ถ้าหมู่เฮาทั้งหลาย ที่อายุวันนักนะโอ้ยังมาตายแต่อายุหนุ่มยังมาตายแต่มันบ่ใจนะครับบ่ฮู้ฮู้กับวันเกิดแต่บ่ฮู้วันตาย อันเนี้ยแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ย แต่คืนคนเท่าเดือนมันก็ มันเป็นไผนะ ก็เลยบอกเออจ่ายังนะ จ่ายังไปบัญชาการเมื่อคืนนี้นะครับ จ่ายังว่าพ่อมันนี่เป็นถุงมันพอนี่นี่เออจำมันเถอะบอกมันยังคนเดินเนาะ มันจริงขึ้นนะฮะเสียงมันดัง มันดูนี่บัดเดียวโคมร้อยมาห้ามดีจี้บัดจะได้นะครับมันใกล้สนามบิน เปิดประกาศแล้วประกาศแหมนะฮะ แต่ก่อนนี้รถต่างจี้โคมบัดเดียวบอกให้ได้นะครับบอกไฟก็คิดนะแกนะ เวลามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันอันตรายการท่าจะประกาศเตือนตลอดเวลาขอความร่วมมือมาทางป่อหลวงบ้านทางป่อกำนันนะครับประกาศเสียงตามตลอด ถูกเอาเหลือไว้อันหนึ่งเนอะฟังแก๊สหมดนะ เอาไว้ใจบนเมนครับ สลาบอกไฟสลาปราสาทสลาเมนนี่ก็คุณวิชัยมณีรัตน์ เกษียณอายุแล้วก็ยังเหมือนย่างเลยยังบัตรเกษียณของเก่าเถอะนะครับ
เอาหัวไปทางไหนนี่ ไปแล้วหัวนักตีนี่
ครับพ่อแม่พี่น้องครับช่วงนี้ที่น่าห่วงก็คือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เอ่อเรามิจฉาชีพตอนนี้มีวิธีการหากินอยู่ แปลกๆนะครับเอากันซึ่งซึ่งหน้านะครับบ้านเขาก็โดนกันหลายรายแล้วนะครับเพราะนั่นไผ่ที่อยู่บ้านคนเดียว ไผ่ที่อยู่บ้านคนเดียวโปรดระมัดระวังนะครับ มันจะเข้าไปซื่อๆนะครับมันบลอกบลอนอย่างสักอย่างบะเดียวนี่นะ ขนาดกล้องวงจรปิดจ่าเฉยมันยังเอาเอาไปได้อีกอะนะครับแล้วก็เอาสเปรย์พ่นหน้าจ่าเฉยอย่างเงี้ยเนี่ย มันไม่ได้กลัวอย่างสักอย่างนะครับบ้านเราก็สองสามปีแล้วนะครับที่กำลัง เกิดขึ้นหมาดๆปลาซึมอย่างนี้นะครับเพราะนั้นหายอยู่บ้านคนเดียวก็อย่าไปลืมนะครับไปเชื่อไปถาม คนสมัยก่อนนี่ตักน้ำบอกพูดขึ้นมากินเป็นยัง นะเพราะฉะนั้นครับในดินมันก็บริสุทธิ์ ในอากาศมันก็บริสุทธิ์ บัดเดียวพักแว่นมันประกล้าศกินนะครับบัดเดียวนี้นะ ยาใครยาต่างเลย น้ำก็บอกค่อยดีแล้วครับบัดเดียวเนี่ยอากาศก็ชักแย่แล้วทุกวันนี้เราพอแล้วครับเป็นจามๆไอ้ๆนะครับกับฟางๆ เดี๋ยวเดี๋ยวสักคำครับลืมบางอย่าง อย่างเอามาหมดอะละบอกป้าอะไรนะไปบ้านเดี๋ยวเรากัน เนี่ยครับมันจะลืม ไปมาแต่เออหนูบอกควายมาคิดเราไปไปบ้านนู้นไถนาเนี่ย ผมว่าแต่ ดีนะครับบ้านเราบอกใครมีนิคมอุตสาหกรรมนะครับทราบข่าวว่าว่าจะมาเชียงของนี่หนาวหนาวร้อนๆเลยนะ ไปพอครับเพราะว่า แหลมฉบังก็ดีนะครับแม้กระทั่งลำพูนนี่ก็ดีนะครับในดินนี่มันพอนะครับมันลงไปแม่นหมดอ่ะ ขุดน้ำบ่อเข้าไปกำเดียวแม่นละในอากาศก็นะ และอาหารกินมาเดียวสักปะนะครับ ไปกินนอกบ้านแม่บ้านถุงแซวระมัดระวังให้ดีนะฮะนักแก่ นะใส่ผงชูรสก็ปัดใส่เนาะ ในหม้อมันแม่นจังนั้นนะ มันต้องใส่ผงชูรสเนอะอร่อย นี่ที่มีหลังคาอย่างนี้นะ สอจอ ถามว่าเราหมดยังไงอ่ะ ฮะ เอาไว้วันอื่นพอไหมอ่ะ ทดสอบ เอา เอามันเต็มที่เลย เอามันแล้วเดี๋ยววันนี้นะเฮ้ย เดี๋ยวมันรอกำนะครับ เขากำลังขับรถเครื่องไปเอาฮะ ถ้าบัดลืมกับพันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขออภัยขัดข้องทางเทคนิคบางประการ น้องนุ่งสูงตอง เอาคนที่เคย เยียกเวียกเยียกการนะเคยว่ากล่าวว่าร่ำกำเหลือ ครั้งสุดท้ายนะครับ ตีหน้าเชิงตะกอนเลย นะครับ พร้อมแล้วบอ ท่านที่ใส่หมวกอยู่ถอดหมวกเห็นเนอ กับในโอกาสนี้ กับการสวดหน้าไฟสวดหลังจากที่จุดชนวน ต้นเพลิงประชุมเพลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงจะสวดเรียกว่าสวดหน้าไฟนะครับท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยก็เชิญกลับมานั่งที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมากตาเมธรรมากุศลายสมิง กามาวาสรังกุสรังจิตังอุปนังโหติโสมานัสสะคตังญาณสัมปโยตังรูปาลามานังวาสทาง ขันธารมานังวารสารมานังวาโพธาภารมานังวาธรรมารมานังวายังยังวาภะภะคัมมโนอาภะภะคัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเรติโตอะระหะอะระหันตยัง โนปุคาโลอุปาลาปฏิสัสสิกตาปาลามาเทนาติยามันตโยสัจจิกโทปาลามาโทตาโตโสปุคาโล